สวัสดีค่ะทุกคนนี่ไม่ใช่ออมนะคะ แต่เป็นฝาแฝดของออม ชื่อออมเล็ตค่ะ จริงๆออมจะแบบไม่เคยหน้าสด ก็ตอนนี้นะคะเรานะคะกำลังพาฝาแฝดของเราเนี่ยไปที่ฮอลล์ค่ะ ซึ่งห่างจากโรงแรมไม่เกิน 30 นาทีเท่านั้น แล้ววันนี้ ออมขึ้นเวทีคนเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าออมเล็ตจะ ตื่นเต้นมาก ก็หวังว่าออมจะทำได้นะคะ คือเป็นกำลังใจให้ฝาแฝดคนนี้เสมอค่ะ ใช่ จริงๆ หนูจะไม่สวยเท่าออมหรอกค่ะ แต่ว่านั่นแหละค่ะ มาเปิดรายการให้ออมนะคะ อันนี้เราได้มาเป็นของขวัญ อันนี้ไอซ์เบิร์กกับลาวา เขาบอกว่า มันต้องกินอุณหภูมิ 2-5 องศา
ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่คะ
30 อร่อยมาก เดี๋ยวอีกชิ้นนึงเก็บไว้ให้หลิงหลิง เดี๋ยวพรุ่งนี้นางจะได้กิน ทุกคนค่ะ เราถึงแล้วแล้วนี่ ขอบคุณนะคะ ก็ออมกนภัทร CN ทุกครั้ง เซียงเจียว อิงเถา นี่西瓜荔枝不是杨梅我以为这个是杨梅เอ้ยภาษาจีนมาละคำค่ะออง
เก่งมาก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
เดี๋ยวกันนะคะนี่คือใครคะ
อันนี้ออมค่ะ คือก็ไม่เข้าใจว่าน้องแฝดกลับโรงแรมไปแล้ว ให้เขาพักผ่อนให้เขามาเปิดให้ตอนเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องแฝด หิวข้าว หิวข้าวค่ะ ออมจะชิมอันนี้ออมจะ ท้าทายชีวิตออม มันเผ็ดแน่เลย อ่ะเผ็ด แต่รสชาติดีอ่ะ นี่เป็นต่อไปเป็นปลา คือหอยเชลล์ อร่อย มันหมูผัดเปรี้ยวหวานใครมาฉงชิ่งนะคะ แนะนำขอบคุณมากนะคะสำหรับ food support เดี๋ยวออมจะกินเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็จะแบ่งพี่ๆในทีมกินได้ค่ะ เลิกกินได้อีกเรื่อยๆเพราะว่าเวลาทำงานจะใช้พลังงานเยอะ
คำว่ากินเยอะระหว่างน้องออมกับพี่หลิงเลเวลเป็นยังไง
ดวงจันทร์อิ่มแสง กับดวงตะวันอิ่มข้าว คือตะวันกินเยอะมาก กินเยอะแล้วก็แบบซิกแพคแน่นงง มันทำกันได้ยังไงงง
อร่อยอะ
คือออมรู้สึกว่าพอกินข้าวที่ต่างประเทศต่อให้รสชาติมันมีที่ไทยมันก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่ดีอะแบบมัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่มันเหมือนแบบรสชาติ
คนละคนทำไง
จ้ะ <laughs> 你喜欢豆浆吗？
ชี้เชี่ย
เหมือนละครคุณธรรม แต่เป็นภาษาจีน และที่นี่นะคะก็จะเป็น มหาวิทยาลัยของน้องออมเองค่ะ จริงๆก็มีเรียนที่จีนอยู่บ้าง มาแบบ exchange ประมาณ3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็คิดถึงบรรยากาศที่นี่มากเพราะว่าก็ไม่ได้มาหลายปีแล้วค่ะ ชอบจริงๆชอบจริง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องกีฬาตอนที่สมัยออมเป็น นักวอลเลย์บอล ออมก็จะมาเปลี่ยนชุดที่ห้องนี้เป็นประจำ
เออเราเล่นตำแหน่งอะไรคะ
วอลเลย์บอล เราเล่นตำแหน่งเป็น มือตบ
ตบยังไงคะ
ตบยังไง นี่อย่างนี้ไง วอลเลย์บอล หรือแชร์บอลดี แชร์บอลรับตำแหน่งเป็นตัวปัด หรือเราจะเป็นนักมวยดีต้องตบอย่างนี้ไปเลย ไปกันค่ะทุกคน เกิดอะไรขึ้นคะ เพชรถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะ อ๋อ VTR ค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นลูกแม่เสือจะเป็นอาจารย์ เป็นผู้ฝึกเสือ เป็นผู้ฝึกเสือ เสือเอวา ฉงชิ่งสนุกมาก We all love ฉงชิ่ง ไปกินข้าวกัน มีแต่คนบอกว่าให้กินฮอตพอต
วันนี้ลูกสาวเก่งไหมคะ
เก่งมากๆที่หนึ่งอันดับหนึ่งเลยนะคะ ไม่ได้ไวนะ
ถ้าเราไม่อวยกันเองแล้วใครจะอวยเรา
ใครจะอวยเราล่ะ
เสร็จเร็วกว่าที่คิดเยอะมาก แล้วก็ข้างนอกยัง ข้างนอกนี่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  ว้าว คนเยอะมากทุกคน ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ให้การต้อนรับออมอย่างอบอุ่นมากเลยต่อมาจะเป็นช่วงที่เราคอยมากๆเลยมันก็คือการกิน ออมไม่ได้กินฮอตพอตนอกบ้านมานานแล้วอ่ะ ปกติออมทำกินเองที่บ้านรู้ปะ แล้วซื้ออุปกรณ์อะไรอย่างงี้มาทำกินเองที่บ้านล้วนๆล้วนๆเลยไม่ได้ออกมาเลยหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดเป็นอย่างนั้นนะ ใช่ก็เลยแบบ ตื่นตาตื่นใจ อิ่มแล้วค่ะทุกคน งั้นวันนี้ขออนุญาตไปเช็คบิลแล้วกลับไปนอนก่อนนะฝันดีนะคะทุกคนขอบคุณที่ติดตามกันมานะ โอ้